เอาละครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผม Hadas คนเดิมนั่นเองผมก็อย่างที่เราได้รู้กันแล้วนะครับ ว่าช่องของผมเนี่ยสู่ 300 sub แล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยสำหรับเมื่อวานตอน1ทุ่มแล้วก็ตอนบ่ายวันนี้แล้วก็1ทุ่มของวันนี้นั่นเองนะครับ ก็ วันนี้2วันนี้อาจจะอีกพรุ่งนี้เลยก็ได้เพราะว่าอาจจะไม่ได้ stream เพราะว่าผมกำลังหมกมุ่นกับการทำdonate ขึ้นจออยู่นั่นเองนะครับก็ ขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมอย่าเพิ่งทิ้งหายไปไหนนะถ้าผม stream อีกรอบหนึ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีนึงแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะอีกวันไหน แต่ถ้าผม stream ปุ๊บก็แปลว่าเออผมกลับมาแล้วพร้อมกับลิงก์ donate นั่นเองนะครับ ก็ เจอกันใหม่สิเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ See you next time อย่าลืมไป อะไรวะ ไปตอบ Q&A ฉลอง 200 sub ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะได้ทำรวบเดียวหมดเลยถึง 500 sub นั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ตัว เดี๋ยวผมจะไปดูในตัว i นะ เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดู โอเคนะครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye see you next time tomorrow bye bye.